สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ป้าน้าอานะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับแล้วผู้ติดตามนะครับพี่เจมนะครับในทุกช่องทางนะครับวันนี้พี่เจมขออนุญาตนําเสนอนะครับสินค้านะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับหางตัดหญ้าติดรถแท็กเตอร์นะครับนะพี่เจมมีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับเริ่มจากขนาด80เส้นนะครับอัจริงมันก็มีบอกอยู่แหละอ่ะแต่นริก็มีบอกนะเดี๋ยวพี่เจมเขียนทําคลิปไปเฉยนะครับอ่าเจ้าความชัดเจนเจ้าความชัดเจนซื้อก็ซื้อ ไม่คุยเล่นไม่คุยเล่นหยอกหยอก,ยอกสอบถามกันได้นะครับอ่ะพี่เก็จะติดไป้ายไว้นะครับให้เราดูอ่าได้ชัดเจนนะครับนะมันก็มีแผ่นเพจทุกๆอันแหละคะ่ะแต่พี่เจมติดไป้ายไว้ให้เฉยๆนะครับให้ดูนะครับอ่าให้ดูอ่าว่นาน้าตามันเป็นประมาณนี้ขนาดแปดเซนจะประมาณนี้อ่าขนาดเม็ดหนึ่งก็จะประมาณนี้อ่าแล้วก็ขนาดเม็ดยี่สิบอ่าก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆให้ดูคร่าวๆก่อนให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วขนาด40อ่สขนาดเม็ดสี่ก็จะประมาณนี้นน 40, น 4, นพี่เจมมี2แบรนด์นะแต่รู้สึกว่าที่สาขาจะมีของสยามสตโตล่าอ่ะแต่๋ยนนี้เป็นตัวโชว์ของพี่เจมอ่าโอเคเดี๋ยวพี่เจมพามาชมนะครับว่ารายละเอียดต่างๆนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับรายละเอียดตัวกล่องรายละเอียดคาสกี้รายละเอียดตัวอ่า ใบมีดครับใบมีดเป็นแบบไหนอ่ามันดียังไงนะครับถึงต้องใช้มันดียังไงถึงได้รับการตอบรับนะครับจากนะครับคุณลูกค้าทั่วประเทศนะอ่าพี่เจมส่งทั่วทั่วประเทศนะอ่ามันดียังไงเดี๋ยวพี่เจมพาไปชมนะครับอ่าชมมุมกว้างๆก,กันก่อนอ่าขออาไฟขออา,ฟขอ,อาไฟถ่ายคนเดียวอ่าเดี๋ยวชมมุมกว้างๆกันก่อนนะครับอ่าราไปชมด้วยกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากขนาด80เซนนะครับพี่เจมให้หัวเกมจุกๆเลยนะ45แรงนะครับมาตรฐานการส่งออกนะของพี่เจมนะใช้กับแท็กเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ต้องอนนะกังวลนะเกา่ปุ่นปีลึกแค่ไหนก็ใส่ได้นะครับมีแผ่นเพจให้ชัดเจนนะครับขาตัวกล่องหนา5มิลนะครับขาสกีหนา16มิลสามารถปรับระดับได้2ระดับนะอ่ามาดูนะครับว่ามันหนาแค่ไหนนะครับ่ามาดูมันขามันหนาขาแค่ไหนอ่าตัวนี้คือขาจับนะครับขาจับติกดกับรถไถน,นะครับแล้ว ขาพนมนะครับขาพนมใหญ่ๆนะครับหนะนาหนา,นาทนทนนะจัดให้เลยนะไม่ต้องห่วงนะครับซื้อไปแล้วทนทานยจนรึกบวดแน่นอนนะครับหนะ้าให้ดูชมให้ดูชมดูรูปนะครับ นอกจากนั então, ้นนะครับเรายังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยนะมีที่เกาะด้วยนะมาดูด้านหลังนะครับชุดด้านหลังก็จะเป็นใบมีดตัวเอนะครับห้อยตัวแบบอิสระนะครับแล้วก็มีใบมีด2ชั้นนะชั้นแรกตัดหญ้าชั้นที่2ตัดหญ้าที่จะไปพันไปพันไปพันตรงนี้นะครับไปพันหัวตรงนี้นะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับตัวนี้ขนาด20เซนนะครับแต่จะให้หัวเกียร์นะครับสวยๆอันนี้20เซนหรอมาใหม่มาใหม่20เซนนะครับให้หัวเกียร์60แรงนะ โมเกียร์จะต่างกันนะครับนะสนใจตัวไหนก็สามารถทักโทรสอบถามพี่เจมได้นะครับขอบคุณมากครับ